เคยไหมมีสินค้า ไอ ที มือสองอยากจะลงขายแต่ไม่รู้ไปลงที่ไหนดี หรือว่าอยากจะซื้อสินค้า ไอ ที มือสองราคาถูกๆเนี่ยหาซื้อได้ที่ไหน ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปด้วยเว็บไซต์ SWOPMART แหล่งรวมสินค้า ไอ ที มือสอง บอกเลยว่าซื้อง่ายขายคล่องแน่นอนครับคอมคราบทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่าย สวัสดีครับ ผมบอลคอมคราฟนะครับ คลิปนี้แอดมินบอลก็จะมาแนะนำเว็บไซต์แหล่งซื้อขายสินค้า ไอ ที มือสองกันนะครับผมปกติแล้วเนี่ยเวลาเพื่อนๆอยากจะซื้อหรือว่าอยากจะขายสินค้า ไอ ที อะไรต่างๆเนี่ยก็มักจะไปขายตามบนเว็บไซต์นะครับผมหรือว่าจะไปขายตามเว็บบอร์ดร้านค้าออนไลน์ หรือว่าจะเป็นตาม Facebook
จะเอาแบบไหน แบบดีหรือแบบธรรมดา
แน่นอนว่าเวลาเราซื้อขายอะไรกันบนแพลตฟอร์มอย่างเงี้ยก็ย่อมมีความเสี่ยง ซื้อของได้ไม่ตรงปกบ้าง ซื้อของมาส่งเป็นอย่างอื่นนะครับผมยกตัวอย่างเช่นซื้อ iPhone แต่ส่งมาเป็นก้อนหินอะไรอย่างนี้เนี่ยถามว่าเราจะรับผิดชอบกันยังไง ต้องไปแจ้งความทำเรื่องนู่นนี่นั่น มันจะดีกว่าไหมถ้าเราสามารถซื้อสินค้า ไอ ที มือสองได้เนี่ยโดยมีความมั่นใจและก็ความปลอดภัยได้ของตรงปกแล้วก็ได้เงินแน่นอนนะครับผมโดยในคลิปนี้นะครับผมแอดมินบอลจะมาแนะนำเว็บไซต์ SWOPMART กันนะครับผมซึ่งเป็นตัวเว็บไซต์สื่อกลางระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายนะครับผมได้ทำการตกลงซื้อขายสินค้ากัน โดยมีทาง Synnex เนี่ยเป็นตัวกลางนั่นเอง Synnex เนี่ยก็คือ
Okay.
Distributor หรือว่าผู้นำเข้าสินค้า ไอ ที ที่รายใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับผมแน่นอนว่าในการซื้อขายสินค้า ไอ ที มือสองเนี่ยย่อมมีความปลอดภัยมากกว่าแพลตฟอร์มอื่นๆแน่นอน รวมถึงมีการตรวจสอบสินค้าตามมาตรฐานของผู้เชี่ยวชาญ Synnex ด้วยนะครับผมแล้วก็ยังมีการโปรโมทสินค้าให้ฟรีด้วยนะสำหรับผู้ที่ลงขายสินค้าใน SWOPMART นั่นเองนะครับผมอ่ะทีนี้เรามาดูที่ตัวเว็บไซต์ SWOPMART กันนะครับผมในหน้าแรกเนี่ยก็จะมีหมวดสินค้าต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมโทรศัพท์แท็บเล็ตโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ เอ ไอ โอ จอมอนิเตอร์กล้องดิจิตอลอันนี้ก็คือสามารถดูหมวดหมู่ได้ทางด้านซ้ายมือ หรือว่าจะเลือกซื้อตามแบรนด์นะครับผมมีแบรนด์ชั้นนำเนี่ยมาครบเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Acer Alcatel Alton เอ โอ ซี Apacer นะครับผมเลื่อนไปเรื่อยๆเนี่ยมีครบแน่นอนยัน A ถึง Z แล้วก็ตรงนี้นะผมจะเป็นหน้าโปรโมชั่นนะครับผมหรือว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากจะซื้อสินค้าตัวไหนเนี่ยก็สามารถค้นหาได้ที่แถบด้านบนตรงนี้นะครับผมก็พิมพ์ชื่อไปเลยนะครับยกตัวอย่างจะซื้อ Sony Vaio นะครับผมลองดูนะจะมีขายไหม Sony Vaio นะครับผมกด Enter ไปอ่ะมีอยู่หนึ่งเครื่องนะผมมี Sony Vaio ขายด้วยนะอ่ะนี้กลับมาหน้าแรกใหม่นะครับผมเลื่อนลงมาด้านล่างนะผมก็จะมีสินค้าที่มีโลโก้ Power by Synnex นะครับผมตามนี้นะก็คือจะเป็นสินค้าที่ผ่านการตรวจสอบจากทาง Synnex แล้วนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวลองหาสักตัวหนึ่งนะครับผมเอาเป็นอะไรดีอ่ะ Sony Vaio อันนี้นี่แหละนะครับผม ก็คือถ้ามีโลโก้นี้เนี่ยก็คือมั่นใจได้ว่าจะมีการตรวจสอบผ่าน Synnex ได้สินค้าตรงปกแน่นอนนะครับผม สภาพเนี่ยเขาตีเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสภาพดีราคาเนี่ย สี่พัน บาท แล้วก็ที่สำคัญเลยนะผมสามารถผ่อนได้สูงสุดถึง สิบ เดือนด้วยนะครับผมแต่ดูเหมือนว่าจะมีดอกเบี้ยนิดหน่อยนะครับผมอันนี้คือเขาผ่อน สิบ เดือนเนี่ยก็จะมีดอกเบี้ย สองร้อยเก้าสิบหก บาท นะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่ธนาคารนะครับผมโอ้โหมีสูงสุดถึง สามสิบหก เดือนด้วยนะสำหรับกรุงศรี First Choice อันนี้ก็คือข้อดีของเขาเลยนะครับสามารถผ่อนได้นั่นเองนะอันนี้ก็คือจะเป็นรูปสินค้านะครับผมของตัว Sony Vaio ว่าสภาพเป็นยังไงด้านหน้าด้านหลังนะครับผมพอร์ตเชื่อมต่ออะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คือตรวจละเอียดมากนะครับผมมีให้ดู Dead Pixel ด้วยนะผมว่ามีกี่จุดอะไรยังไงนะมีให้ดูแบบช่องเสียบหูฟังแตกหักนะครับผมโอ้โหนี่ถือว่าแบบตรวจสอบได้ค่อนข้างละเอียดมากๆเลยทีเดียวนะครับผมมี สี่สิบห้า ชิ้นขายไปแล้ว สิบสี่ ชิ้นนะครับผมเดี๋ยวขอเลื่อนขึ้นไปดูสเปคหน่อยนะครับผมตัว Vaio นี้คือใช้ ไอ
สาม Gen สอง มีการ์ดจอแยก แรม สอง กิก แล้วก็ฮาร์ดดิสก์ ห้าร้อย กิก
แนะนำว่าถ้าซื้อเครื่องนี้ไปนะก็เพิ่มแรมเป็น แปด แล้วก็เปลี่ยนฮาร์ดดิสก์เป็น เอส เอส ดี ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวไปดูสินค้าอื่นๆกันบ้างนะครับอ่ะทีนี้เลื่อนลงมาดูที่ด้านล่างนะครับผมโอ้โหมีการ์ดจอขายด้วยนะครับผมแต่สังเกตได้ว่าตัวที่ไม่มีรูปโลโก้สัญลักษณ์ Power by Synnex นะครับผมก็จะเป็นคนที่ลงขายตามปกตินะครับผมบ้านๆนะครับผมก็คือสามารถถ่ายรูปและลงขายได้เลยนะครับผมไม่ต้องส่งไปให้ Synnex ตรวจสอบนะครับผมเดี๋ยวขอดูตัวการ์ดจออันนี้นิดนึงนะครับผมโอ้โห ห้าหมื่นห้าพัน นะครับผมตัว อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ ผ่อนได้นะครับผมกี่เดือนเนี่ยเหมือนกันนะครับผมแล้วแต่ธนาคารเลยนะมีสูงสุดถึง สามสิบหก เดือนนะครับผมผ่อนกันได้สบายๆเลยนะ อ่ะทีนี้เราไปดูตัวคอมพิวเตอร์กันบ้างนะครับผมโอ้โหราคา สี่พัน เนี่ยได้ ไอ เจ็ด ด้วยนะ ไอ เจ็ด อะไรเนี่ย ไอ เจ็ด Gen สอง นะผมแรมแปด ฮาร์ดดิสก์ หนึ่ง เท มีการ์ดจอแยกให้ด้วยนะครับในราคา สี่พัน บาทเนี่ยเพิ่ม เอส เอส ดี หนึ่ง ลูกเอาไปใช้งานดูหนังฟังเพลงทำงานเอกสารเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับผมตัวนี้นะ อ่ะทีนี้ถ้าเราอยากจะลงสินค้า ไอ ที มือสองขายเนี่ยทำยังไงนะครับผมอันดับแรกเลยก็คือเข้าสู่ระบบกันก่อนนะครับผมอันนี้แนะนำว่าให้เข้าผ่าน Google หรือว่าตัว Facebook ก็ได้นะผมไอ้บอลขอเข้าผ่าน Google แล้วกัน อ่ะอันนี้คือไอ้บอลล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับผมขึ้นบอวี่อยู่ด้านบนนะครับผมใช้อีเมลนะจากนั้นนะผมก็คลิกตรงที่บัญชีของเรานะครับผมเลือกขายของบน SWOPMART นะครับพอเข้าหน้านี้มานะครับผมก็จะมีสองช่องทางให้เราเลือกนะครับผมอันดับแรกก็คือฝากขายกับทาง SWOPMART นะครับผมก็คือเราต้องส่ง สินค้าให้ทาง Synnex เอาไปตรวจสอบ และเขาก็จะลงขายให้เราในเว็บไซต์ตรงนี้นะครับผม ซึ่งเขาจะมีการตรวจสอบนะครับผมมันก็จะมีแอดมินคอยช่วยโปรโมทช่วยขายให้นะครับ ลองกดเข้าไปดูนะครับผมก็คืออันนี้เนี่ยเขาจะมีระบุเลยว่ามีเจ้าหน้าที่ดูแลการซื้อขายให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมมีการตีโดยช่างผู้เชี่ยวชาญสะดวกปลอดภัยเชื่อถือได้ตามนี้นะผมแล้วก็สินค้าที่เราลงขายเนี่ยก็จะมีตัวสัญลักษณ์ Power by Synnex แปะไว้ด้วยตรงนี้นะครับผมขั้นตอนวิธีการฝากขายนะครับผมก็คือเลื่อนไปดูที่ด้านล่างแล้วกดฝากขายตรงนี้ได้เลย โดยการฝากขายกับทาง SWOPMART นะครับผมแบบที่มีการตรวจสอบจากทาง Synnex นะครับผมหรือว่าขึ้นโลโก้ Power by Synnex เนี่ยก็จะมีค่าธรรมเนียมตามนี้เลยนะครับผมซึ่งในตอนนี้นะผมเพื่อนๆสามารถลงฝากขายได้ฟรีนะครับผมไม่มีค่าธรรมเนียมนะผมโดยใส่โค้ดด้านล่างที่แอดบอลจะแปะไว้ให้ จนถึงสิ้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เลยนะครับผมไม่จำกัดจำนวนครั้งด้วยนะอ่ะทีนี้เราลองเรากดเข้าไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็จะมีการให้กรอกรายละเอียดสินค้าต่างๆ เป็นแบรนด์อะไรรุ่นอะไร serial number อะไรนะครับผมหรือว่าอัปโหลดรูปภาพต่างๆขึ้นไปนะครับผมตามนี้นะแล้วก็กดติ๊กยอมรับแล้วก็ยืนยันส่งสินค้าให้ทาง Synnex เอาไปตรวจสอบตามปกตินะครับผมหรืออีกวิธีนะผมตั้งร้านค้าขายเองโดยไม่ต้องส่งสินค้าให้ทาง Synnex ตรวจสอบนะผมก็สามารถทำได้เช่นกันนะผมเดี๋ยวลองกดเข้าไปดูนะอันนี้ก็คือในหน้าแรกนะผมเดี๋ยวขอเลื่อนดูก่อนนะครับขั้นตอนแรกก็คือสมัครแล้วก็ตั้งค่าร้านค้านะครับผมแล้วก็ลงขายสินค้าขายสำเร็จก็รอรับเงินภายใน เจ็ด วันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นค่าธรรมเนียมนะครับผมอันนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมต่ำกว่า สามหมื่น อะไรเนี่ยก็คิด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแน่นอนว่าลงขายตอนนี้ฟรีค่าธรรมเนียมจนถึงสิ้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวลองกดสมัครร้านค้าขายเองดูนะครับผมก็จะมีให้ใส่รูปโลโก้ร้านค้าตั้งชื่อร้าน ชื่อที่อยู่ติดต่อนะครับผมแล้วก็เลือกช่องทางการจัดส่งสินค้านะครับผมก็จะมีให้เลือกถึง สิบสี่ บริษัทกันเลยทีเดียวนะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับตัวเว็บไซต์ SWOPMART นะครับแหล่งรวมซื้อขายสินค้า ไอ ที มือสองแห่งใหม่ในประเทศไทยนะครับถ้าเพื่อนคนไหนสนใจเนี่ยก็ลองกดมาเข้าใช้งานดูกันได้นะครับผมก็คือผู้ซื้อปลอดภัยผู้ขายได้เงินชัวร์แน่นอนสำหรับคลิปนี้เองแอดบอลก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบายอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel คอมคร้าบด้วยนะครับ